ก็ต้องบอกว่าประเทศจีนตอนนี้นะครับ ก็มีประเด็นเรื่องของอสังหาที่เข้ามากดดันอย่างต่อเนื่อง นะครับซึ่ง ถ้าเรารู้จักกันดีก็คือเรารู้จักตั้งแต่ ตัวฉงชิ่งฉงหลี่ China Evergrande นะครับแล้วก็มีอีกหลายบริษัทที่มีปัญหากันขึ้นมานะครับผมย้อนความนิดนึงก่อนดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเข้าเรื่องของประเทศจีนนะครับตั้งแต่ในช่วงของสมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งในปี 2016 ก่อนที่จะมีการเพิ่มแล้วก็มีการขู่ tariff แล้วก็เพิ่มขึ้นในปี 2018 เนี่ย แน่นอนครับ ตั้งแต่ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการมาของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมากับความเสี่ยงในเชิงของ geopolitics แล้วก็ export import สูงมาก มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ประเทศจีนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถพึ่งพิง GDP ของเขาเนี่ยกับเรื่องของการส่งออกเพื่อเป็นรายรับเข้าประเทศอย่างเดียวได้เพราะประเทศคู่ค้าของเขาอย่างอเมริกากับยุโรปเนี่ยนะครับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนแบบ 20-10% เนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงและเป็น threat ต่อการส่งออกของเขาแล้ว ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาก็เลยจะพยายามจะหาช่องทางการ boost GDP ช่องทางใหม่นะครับมาทดแทนกับช่องทางการส่งออกที่มันลดลงไปในประเทศต่างๆเหล่านี้หลังจากที่โดน tariff ของทางทรัมป์ไปแล้วไบเดนก็ยังโดนอยู่ด้วย จีนเองเลยมีการกระตุ้น domestic นะครับ investment ซึ่งการกระตุ้น domestic investment ที่ดีอย่างหนึ่งของทางประเทศจีนคือการกระตุ้นอสังหา คุณเลยจะเห็นได้เลยว่านับตั้งแต่ในช่วงปี 2016 ต้นมาถึงปัจจุบันตอนนี้จีนมีการ boost อสังหาแรงมากนะครับมีการปล่อยให้เข้าถึงสินเชื่อมีการ boost อสังหามีการก่อสร้างถนนหนทาง infrastructure อย่างมีนัยสำคัญแล้วเป็นการเลี้ยง GDP ที่ขึ้นมาฝั่ง I กับ G เพื่อทดแทนกับฝั่ง Export ที่มันลดลงไป นะครับแต่แล้วมันก็เป็นบริบทคล้ายๆกับ Subprime Crisis ของทางสหรัฐอเมริกาในช่วงที่ผ่านมาที่ณวันนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกามีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านอสังหาเยอะมากในช่วงตั้งแต่ปี 2000 จนถึง 2008 ก่อนเกิด Subprime Crisis ขึ้นมาในปี 2007 นะครับปัญหาคล้ายๆกันคือเวลาคุณทำอะไรที่มันเวอร์จนเกินไป boost อะไรแรงจนเกินไปทุกอย่างมันก็จะถึงจุดจบซึ่งมันก็จะเป็น bubble ซึ่งอเมริกาก็เกิดขึ้นแล้วจีนเองก็เกิดขึ้นแล้วในช่วงปีถึง2ปีที่ผ่านมาก็คือเวลาคุณ boost กระตุ้นอะไรแรงจนเกินไปคุณก็จะต้องรับผลกรรมตรงนั้นซึ่งผลกรรมตรงนั้นก็แตกขึ้นมาแล้วก็คือทำให้อสังหาจีนกลายเป็น ราคาของอสังหาจีนก็เลยร่วงแล้วก็เละลงมาอย่างต่อเนื่อง นะครับก็เลยร่วงแล้วก็เละลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับว่าก็เลยเป็นแบบเละลงมาแล้วก็ เซลล์ของเขาก็อ่อนตัวลงมา sideway down กันหมดเลย นะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มันเกิดภาวะที่ GDP เริ่มตกต่ำความเชื่อมั่นเริ่มถอย เพราะว่า wealth ของคนจีนในส่วนใหญ่อย่างที่ทุกคนทราบนะครับก็อยู่ในเนี่ยแหละครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ wealth ของคนจีนส่วนใหญ่นี่ซ้ายสุดเลยนะครับอันนี้คือเป็น household total asset ก็จะเห็นได้เลยว่าจีนเป็นประเทศหลักของโลกที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเอาเงินไปลงในอสังหา ของอเมริกาเนี่ยขวาสุดอยู่ในตลาดทุน ของจีนเนี่ยอยู่ตลาดอสังหาเลยเป็นที่มาว่าเงินที่เอาไปลงในอสังหาจมหุ้นกู้ที่เอาไปลงในอสังหาไม่ได้เงินต้นคืน ก็ทำให้เงินที่จะเอาไป consumption เงินที่จะเอาไปท่องเที่ยว เงินที่จะเอาไปซื้อตลาดหุ้นก็ไม่มี เพราะเงินไปจมกับอสังหาในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ก็เลยเป็นเหตุผลงูกินหางละ นะพอเวลาเป็นเหตุผลงูกินหางปล่อยไว้แบบนี้มันช่วยไม่ได้ ก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าคุณจะไปปล่อยให้demand กับ supply มา match รวมกัน government ไม่ intervene ก็จะเป็นเหมือนอดัมสมิธก็จะเป็นเหมือนแบบไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือถูกนะแต่ว่าถ้าเรามีแบบ Keynesian เข้ามาเป็น neo classical เข้ามา ถ้ามัน worst case จริงๆ ก็ต้องมีคนเข้ามาช่วยในระยะสั้นๆนะครับซึ่งก็เป็น implement เหมือนตอนนั้นที่เฟดก็มีการ implement QE เข้ามาตั้งแต่การเกิด crisis เพราะว่าถ้า 2008 ไม่มี implement QE เข้ามา ไม่รู้ว่าวันนี้อสังหาไม่รู้ว่าวันนี้เศรษฐกิจอเมริการวมถึงตลาดหุ้นอเมริกาจะถึงทุกนี้ได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าไม่มีทาง นะครับแต่ก็ถ้าคุณปล่อย demand ตาม supply อ่ะคุณกว่าคุณจะปล่อยให้บ้านมันย่อยได้ กว่าคุณจะปล่อยให้สินทรัพย์มันฟื้นอ่ะมันใช้ระยะเวลานานกว่าที่จะมีมือวิเศษเข้ามายื่นเข้ามา นั่นคือเป็นนกลไกของ New Economist ที่เขาใช้ว่าเป็น Neo Classical หรือว่าเป็น Keynesian ที่มันจะเข้ามาช่วยตรงนั้นนะครับปัญหานี้เหมือนกันจีนก็เริ่มเล็งเห็นแล้ว เมื่อก่อนจีนจะไม่ทำแบบนี้ จีนจะปล่อยให้แบบใครตายตายไป ใครรู้รู้ไป แล้วก็ไปได้เป็นกลไกตามตลาด แต่จีนรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า 1 มันกระทบคนเป็นวงกว้าง แล้วคนเป็นวงกว้างมีเงินอยู่ในอสังหาเยอะ จีนก็เลยมีการ implement 3 สิ่งนี้ขึ้นมานะครับ สิ่งแรกนะครับนั่นก็คือ 1 ก่อนนะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผม วัดและวิเคราะห์ออกมาตาม SHOK model SHOK คือ SHOK แล้วก็ VAR model แล้วก็เอาโมเดลนี้ไปใส่ใน Bloomberg เพื่อทำเป็นตัวเลขออกมาเนี่ยนะครับเราพบว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับมีบ้านส่วนเกินนะครับหรือว่า unsold inventory เนี่ยนะครับที่มากกว่า match กับการ demand เนี่ยสูงถึงบริเวณประมาณ 5,200 ล้านตารางเมตร ฟังดีๆนะครับ supply ส่วนเกินของ supply อสังหาส่วนเกินของทางประเทศจีนตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย 5,200 ล้านตารางเมตร ซึ่งผมไป track ออกมาว่าบ้านของประเทศจีนเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยมีพื้นที่อยู่บริเวณประมาณ 75 ถึง 90 ตารางเมตรนะครับ คือคุณต้องบอกว่าคุณอย่าเพิ่งบอกว่าทำไมบ้านเขาเล็กจัง 75 ตารางเมตรอย่าไปคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าบางทีมันมีทั้ง overall ของประเทศนะครับ มันไม่ได้บอกว่ากระจุกตัวอยู่ในเซี่ยงไฮ้อย่างเดียว เพราะว่าบ้านในเซี่ยงไฮ้อะใน tier 1อาจจะสูงกว่า แต่ถ้าคุณนับ tier 2 tier 3เนี่ย แล้วคุณเอา average รวมกันเนี่ย บ้านของคนจีนส่วนใหญ่เฉลี่ยจะอยู่บริเวณประมาณ 75ถึง90 ตารางนะครับ ซึ่งเอาตรงนี้มา match รวมกัน คือมันจะมีอพาร์ตเมนต์ คือเรียกเป็นบ้านแล้วกันนะ ทั้งหมดเนี่ยรอการระบายอยู่ประมาณ 60 ล้านหลัง นะครับเยอะมาก นะครับซึ่งถ้าไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไก demand กับ supply จะใช้ระยะเวลาในการย่อย over supply ตรงนี้หรือว่า unsold inventory นี้ออกไปประมาณ 4.6 ปี จะใช้ระยะเวลาย่อยบ้านที่เป็นส่วนเกินออกจากระบบ 4.6 ปี ในการย่อยส่วนเกินของ 60 ล้านอพาร์ตเมนต์ตรงนี้ออกไป ซึ่งถ้าถึงตรงนั้นจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ ถึงตรงนั้นจริงๆเละหมดแล้วอ่ะนะครับเละหมด นะครับเละหมดนี่คือไม่ใช่แค่เละแค่ property developer นะแบงก์ก็เละ เพราะฉะนั้นทำยังไงอ่ะก็ต้องมีมือวิเศษเข้ามาช่วยเหมือนตอนนั้นที่เฟดอ่ะ เอา QE เข้ามาช่วยของอเมริกาในปี 2008 และเป็นการ implement QE 1 ขึ้นมาในสมัยผู้ว่าการของเขา นะสมัยตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่อลันกรีนสแปนกับเบนบานันเก้ก่อนที่จะมาไปเป็นเจเน็ตเยเลนเนี่ย ก็ไล่กันเข้ามา ซึ่งก็ประสบความสำเร็จดี แต่คุณก็จะบอกว่ามันตามด้วยภาระหนี้นะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าถ้ามันเป็น worst case จริงๆ มันก็ควรจะช่วยนะตรงนั้นไปก่อนนะ แต่ประเด็นคืออเมริกาเสพติดไปแล้วไง อันนี้คือเสพติดไปแล้ว จริงๆ คือตามเศรษฐศาสตร์อะช่วยได้ แต่เมื่อออกจาก CCU มาอยู่ ICU มาอยู่ห้องพักปกติอะควรจะถอดตัวช่วยออก นะไม่ควรจะฉีดยามอร์ฟีนตลอดเวลา QE คือเหมือนมอร์ฟีนช่วยตลอดเวลาเนี่ย ควรจะถอดออกแต่ตอนนี้ติดไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่สามารถตอบต่อได้ในอนาคตนะว่าถ้าติดแบบนี้ในอนาคตมันจะหนี้มันจะเป็นยังไง อันนี้ไปว่ากันในเรื่องของอนาคต แต่จีนเองตอนนี้มัน CCU แล้วอ่ะมันก็ต้องช่วยให้ออกมาจาก CCU มาอยู่ ICU ก่อน ออกจาก ICU มาอยู่ห้องพักคนปกติก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเอาสายน้ำเกลือค่อยเอามอร์ฟีนออก ผมก็เลยเอาตัวเลขตรงนี้มานั่งวิเคราะห์ภาพว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันช่วยได้เนี่ยมันจะช่วยได้ขนาดไหน ก็ปรากฏว่าเม็ดเงินตอนนี้นะครับที่คาดการไว้เนี่ยแบ่งออกเป็น3 case scenario 1คือแบบช่วยแบบเบาๆ เอาไปแค่5แสนล้านหยวนก่อน นะครับ2คือเป็น base case เอาไป1ล้านล้านหยวน 3 full scale เอาไป4ล้านล้านหยวนเลย นะครับซึ่งการเอาเข้ามาเนี่ยจริงๆผมพูดตรงๆนะ จีนตอนนี้เหมือนทำ QE แต่พูดไม่ได้เดี๋ยวเสียหน้า คุณจะบอกว่าจีนทำ QE นะโอ้โหบูมเบิร์กนี่ลงข่าวหน้าหนึ่ง CNBC ลงข่าวหน้าหนึ่งเลยว่าเฮ้ยคุณมา copy โมเดลของเฟดหรือเปล่าเนี่ยมันจะเสียหน้า แต่ถ้าใครลงรายละเอียดในเชิงเศรษฐศาสตร์และการเงินจริงๆอ่ะทำเหมือนกัน นะครับ PBOC มา SOE มา Commercial Bank นะครับมันจะไม่เหมือนกันตรงไหนอ่ะแต่มันแค่เรียกคนละศัพท์กัน นะครับก็พยายามที่จะปล่อยสินเชื่อด้วยต้นทุนที่ถูกมากๆ เข้าไปในระบบ นะครับและบางทีคนบอกว่าเอาค้ำเอาคือเอาเป็น asset มาค้ำเอาบ้านมาค้ำเอาบอลมาค้ำแต่กลไกมันคล้ายๆกัน นะครับก็คือปล่อยเงินเข้ามานะครับให้ property developer ได้เงินนะครับได้เงินปุ๊บเอาไปบริหารแล้วส่งมอบบ้าน ดึงให้ราคาบ้านหยุดลงจากการที่ดึงราคาอสังหาขึ้นมา แล้วคนถามว่าอสังหาตรงนี้ออกมาทำอะไร มีเยอะแยะครับหนึ่ง ก็จะมาโปรโมทเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นเหมือนบ้านหลังแรก อาจจะเป็นเหมือนบ้านอาคารสงเคราะห์เหมือนจะเป็นแบบบ้านให้คนที่มียากไร้อย่างเงี้ยก็ดึงบ้านตรงนี้tier 2 tier 3ออกมา แล้วก็เอาไปให้คนพวกนี้นะครับในการเข้าถึงบ้านได้ด้วยต้นทุนที่มันถูกมาก คือผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรอ่ะแบบผมไม่แน่ใจคือเหมือนแบบอะไรอ่ะ คือเรียกว่าอะไรนะ บ้านเอื้ออาทรบ้านอาคารสงเคราะห์บ้านอะไรประมาณนี้นะครับแต่คือผมไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรนะขออภัยแต่หมายถึงว่า จีนเขาจะทำประมาณนี้ก็คืออ่ะโปรโมทเลยว่าเดี๋ยวดึงบ้านออกมาแต่จริงๆแล้วอ่ะคืออยากจะดึงออกมาจาก tier พวกนี้แหละเพื่อจะให้ทำให้ราคามันฟื้นแต่ในขณะเดียวกันอีกโปรโมทหนึ่งก็จะเอาไปโปรโมทพวกแบบคนที่แบบเข้าถึงบ้านไม่ได้ต่างจังหวัดก็จะเอาบ้านพวกนี้ไปให้เขาเนี่ยแล้วก็คุณก็อยู่ไปอย่างเนี้ยนะครับซึ่งถามว่ามันแก้ปัญหาระยะสั้นกับระยะยาวไหมผมคงตอบในเรื่องของสังคมนิยมไม่ได้นะแต่หมายถึงว่าสิ่งที่เขาทำคือเขาจะทำคล้ายๆแบบนี้นะเพราะฉะนั้นดึงตรงนี้ออกมาเนี่ย ถามว่าช่วยได้เท่าไหร่ ก็จะช่วยได้ประมาณ 0.8 ถึง 6.7% นะแต่ถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ช่วยได้เยอะไหมยังไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นผมเลยบอกเลยว่าเรื่องนี้ ทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ถามว่าช่วยได้และดึงให้หุ้นขึ้นได้เลยไหมผมยังไม่ได้กล้าตอบฟันธงว่าถ้าเรื่องนี้มาแล้วมันจะทำให้หุ้น bottom out ไม่คิดอย่างนั้นแต่หมายถึงว่าดีกว่าไม่มีในระยะสั้นๆในสถานการณ์แบบนี้ นะครับแล้วก็พอเราเห็นปุ๊บเราลองมาเป็น case scenario ถามว่าไอ้เม็ดเงินที่มันเข้ามาช่วยแต่ละเคสที่เมื่อกี้พูดมาเนี่ยแล้วมันดึง GDP ขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนมันดึงได้พอสมควรนะครับทุกคน นะครับสมมติเราปี 2425เนี่ยคุณลองดูว่าสมมติเอาแบบ full steam เลยนะถ้ารัฐบาลกล้าเอา4ล้านล้านหยวนเลยนะผมว่าอสังหานี่ฟื้นเป็นแบบ V shape เลยอะแล้วมันจะส่งผลต่อ GDP ปีหน้าประมาณ 1.8% โทษทีนะ 1.8% เนี่ยสมมติ GDP โต5เนี่ยขึ้นไป 6.8 นะทุกคน แต่มันคงเป็นไปอย่างนั้นยากเพราะอันนี้คือ best case ไงแต่เราก็มองว่าประมาณสัก 0.2 ถึง 0.6 นะเพราะฉะนั้นตอบคำถามก็คือช่วยได้บ้างนะแล้วล่าสุดผมไปดูบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อว่า Vanke ก็คือใหญ่เหมือนกันก็คือเป็น top นะ Vanke นี่ก็ถือว่าเป็น top อสังหาเหมือนกันนะครับของในจีนนะครับล่าสุดเนี่ยดูยอดขายบ้านของเขาแล้วก็ดูภาพรวมของเขาเนี่ยต้องบอกว่า ลบอยู่นะผมต้องบอกก่อนว่าภาพรวมของอสังหาจีนลบลงไปลดลงนะจากเดือนก่อนหน้าลบไป 45% ตอนนี้ลบเหลือ 33% นะแล้วเราดู Vanke คือเป็นแบบตอนนี้ China Evergrande มันดูไม่ได้แล้วมันไปแล้วคนก็เลยบอกว่าถ้าจะดูอสังหาจีนให้ดูตัวนี้แต่ตอนนี้ตัวนี้เขาก็ลำบากอยู่นะเขาขอสินเชื่อแบงค์เพิ่มอยู่นะเพราะว่าหมุนไม่ทันแต่ว่าภาพรวมเริ่มเห็นสถานการณ์ของ real estate ที่มันเริ่มฟื้นขึ้นมาแบบนี้แต่ผมบอกนะว่าผมไม่ได้บูไม่ได้บอกว่ามันจะฟื้นแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะ bottom แล้วฟื้นไหมนะครับในเชิงของตัว ผลประกอบการของอสังหาก่อนนะไม่ได้หมายถึงอสังหาทั้งประเทศนะมีโอกาส นะครับรายตัวรายบริษัทนะครับ tier 1 tier 2 tier 3ดูเป็น proxy ซึ่งตอนนี้คนก็บอกผมว่าให้ดูตัวนี้แหละ นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้ financial cash flow เขาตึงนะแต่ตอนนี้เขาพยายามจะเร่งระบายอยู่ก็เป็น proxy ที่เปิดภาพให้เห็น เนี่ยครับแล้วก็อันนี้เป็นยอดขายของเซี่ยงไฮ้ในแง่ของ weekend home sale ที่ของพี่โจอ่ะที่พี่โจเขาจะรายงานรายสัปดาห์ก็แบบก็ต้องลุ้นนะว่าเนี่ยค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นหรือเปล่านะแต่ว่าผมเข้าถึงอย่างที่ผมบอกคือถ้าเป็นอเมริกาผมจะเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายแต่ถ้าเป็นจีนเนี่ยผมเข้าถึงข้อมูลได้ยากแต่หามาได้ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอในระดับหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างนี้นี่คือ Vanke monthly sales นะครับก็ถามว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วไหมอาจจะผ่านจุดต่ำสุดในเดือนกุมภาแล้วเนี่ยค่อยๆฟื้นแต่ฟื้นแบบค่อยๆอ่อนๆนะยังไม่ได้แบบลุ้นอะไรเยอะมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภาพที่พยายามจะอธิบายให้กับทุกคนดูกันนะครับส่วนการฟื้นตัวของอสังหาแน่นอนครับมันก็จะต้องตามมาด้วย manufacturing ส่วนหนึ่งเพราะว่าจริงๆมันลิงก์กันด้วยนะแต่ไม่ได้ลิงก์กันโดยตรงทั้งหมดนะก็มาลุ้นกันนะครับว่าจีนจะผ่านภาวะ วิกฤตตรงนี้ไปได้มากน้อยแค่ไหน